And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
ที่นี่มันในถ้ำพญานาคนี่นา ทำไมเราถึงมาโผล่ที่นี่ล่ะ มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม ฉันไม่เข้าใจ มันเกิดอะไรขึ้น ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้าดีใจเหลือเกินที่ได้เจอพวกท่านทั้งสองคน
แม่ก็ดีใจที่ได้พบลูกอีกครั้ง แม่ก็ดีใจ ที่ลูกยังอยู่รอดปลอดภัยจนถึงทุกวันนี้ ทำไมหน้าตาลูกดูซีดเซียวลงไป ไหน เจ้าเล่าให้แม่ฟังสิ เกิดอะไรขึ้น แม่สามารถช่วยเจ้าได้ทุกเรื่องนะ
ข้า ท่านแม่ ข้าได้สูญเสียคนที่ข้ารักไปแล้วท่านแม่ โธ่ลูกของแม่ เจ้าอย่าเสียใจเลย เจ้ากับเขาผู้นั้นยังมีวาสนาต่อกันอยู่นะ แม่เชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาผู้นั้นจะต้องกลับมาหาลูกอย่างแน่นอน และแม่เชื่อนะว่าลูกกับเขามีวาสนาที่แรงกล้าต่อกันในเมื่อ1,000 ปีก่อน แต่ตอนนี้ลูกต้องเข้มแข็งให้มากที่สุด เพราะว่า มีใครบางคนอยากจะพบหน้าลูก ใช่ไหม คุณพฤกษา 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 คุณพฤกษาจริงๆด้วย
สายัณห์สวัสดิ์พ่ะย่ะค่ะองค์หญิง กระหม่อมดีใจที่ได้เจอท่าน
เช่นกันเพคะองค์ชาย ข้าดีใจที่ท่านกลับมา ข้าดีใจเหลือเกิน
ผมก็ดีใจเหมือนกันครับคุณสบันงา
เวลามันช่างผ่านไปไวเหลือเกินนะพี่คะ อย่างกับว่าเมื่อวานนี้ ลูกของเรายังเป็นเด็กทารกอยู่เลย แต่มาดูตอนนี้สิ โตเป็นสาวแล้ว
ใช่ เรื่องนั้นข้าเห็นด้วยนะ
ถ้าเรื่องนี้เป็นความฝัน ฉันก็คงไม่อยากจะตื่นออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงหรอกค่ะ
ทำไมคุณถึงไม่อยากจะตื่นออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงล่ะครับ
เพราะถ้าโลกแห่งความเป็นจริงที่มันไม่มีคุณอยู่ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรนะคะ
โธ่ คุณสบันงา
นี่ มันคงจะเป็นแค่ความฝันจริงๆสินะ ทำไมกันล่ะ ทำไมกัน ทำไมกัน ฉันไม่อยากให้มันเป็นเพียงแค่ความฝัน คุณพฤกษา ฉันไม่อยากยอมรับความเป็นจริง ว่าคุณได้หายจากโลกนี้ไปแล้ว เมื่อไหร่กันที่ฉันจะได้พบคุณอีก